สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพนะครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองวันนี้ผม ขออนุญาตนะครับลงอีกรอบนะครับสำหรับคันนี้ เป็น Toyota Corolla ที่ สองพันสิบสี่ นะครับ สีสวยนะครับวันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบเลยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ถ้าหากพี่น้องท่านใดที่มองหารถใช้ในครัวเรือนนะครับ ที่ต้องการอยากได้บอดี้ใหม่ๆนะครับผมก็แนะนำคันนี้เลย หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับผม ห้าพัน บาทรวมส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ นี่นะครับ Toyota อ่า Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก จี ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะฮะรุ่นตัว G ตาไฟหน้าแท้นะครับผม คันนี้รถเดิมบางทั้งคันนะครับผม ไม่มีชนหนักนะครับคันนี้นะฮะล้อแม็กที่สวยเลยนะครับผม สีสวยคลิปเจ้าของทำมาเองเป็นรถมือเดียวนะครับผมคันนี้ ถ้าพี่น้องท่านใดที่ต้องการรถไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับ ส่งบุตรหลานไปเรียนนะครับก็แนะนำเลยคันนี้นะครับผม เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ สองพันสิบสอง นะครับผม ผมล็อกไว้นะครับผมประทานโทษนะ ก็ ถ้าหากที่ ยังไม่มีรถใช้ในครัวเรือนผมแนะนำคันนี้เลย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทส่งฟรีนะครับผมไม่เกินสี่ร้อยกิโลนะครับส่งให้ฟรีนะครับผม ขอบคุณที่ยังติดตามนะครับกับ จักรินรถมือสองนะครับ นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย รุ่นตัว G นะครับผมสวยๆเลยครับ รถพร้อมใช้นะครับคันนี้นะครับผมเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไปใช้งานได้เลยนะครับ นี่นะครับผม เอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับ เลขทะเบียนสวยนะครับโอนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมเดิมรถคันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับผม ตอนนี้เป็นรถบ้านแล้วนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะฮะคันนี้ นะครับ ฟิล์มติดให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับสีสวยนะครับ ถ้าหากท่านใดถ้ายังไม่มีรถแล้วก็ ท่านหาในราคานี้ที่เป็นบอดี้รุ่นนี้นะครับผม อ่าผมแนะนำคันนี้เลย หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทส่งให้ไม่เกินสี่ร้อยโลส่งฟรีนะครับผมไม่ต้องมัดจำสักบาทนะครับพี่น้องนะครับไม่ต้องมัดจำสักบาทขอแค่คุยกันเข้าใจชัดเจน นะครับก็ไปส่งให้เลยนะครับ คันนี้นะครับผมนะฮะเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ อ่าติดฟิล์มให้รอบคันสีใหม่นะครับ เกียร์ช่วงล่างโอเคนะครับผม เอาไปไม่ต้องเก็บงานเพิ่มนะครับถ้าอยากให้สวยให้หล่อก็แต่งเพิ่มเอาเองนะครับผม ในกรณีที่ขับให้ลูกค้าชมนะครับลูกค้าไม่ถูกใจนะครับ ลูกค้าต้องจ่ายค่าเสียเวลาค่าเดินทางนะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับในทุกกรณีนะครับผมต้องจ่ายเต็มจำนวน ห้าพัน บาทนะครับเพราะว่าทางผมเป็นผู้เอารถไปให้ท่านดูนะครับผม นะ ไหนค่าน้ำมันค่าเอาไปส่งค่าลูกน้องค่าคนขับนะต้องเข้าใจกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็ save ในด้านในด้านที่ที่ที่อ่า มิจฉาชีพทุกวันเยอะนะครับผมเราต้อง save ในรุ่นนี้นะบางทีโอนมัดจำมาแล้วไม่ได้รถก็เยอะแยะนะครับผมผมก็เลยต้อง save ในจุดนี้ไปนะสำหรับลูกค้าที่ อ่า อยากได้รถสามารถวิดีโอคอลดูรถก่อน เพื่อความชัดเจนก็ดูรถก่อนแล้วก็ อ่าให้ผมเอาไปส่งได้นะครับผมผมไม่มีไม่มีอ่าระบบรับมัดจำก่อนนะครับผมก็คือไปส่งหน้าบ้านจ่ายเงินสดจบนะครับที่บ้านแต่ในกรณีที่เอาไปแล้วไม่ชอบนะฮะลูกเมียไม่ชอบไม่พร้อมนะครับหรือตำหนิรถอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมผมรับเต็มจำนวน ห้าพัน บาทนะครับไม่มีข้อยกเว้นนะครับผม อ่า ถ้าไกลเกินกว่าสี่ร้อยโลผมก็จะคิดค่าส่งเพิ่มอีกนะครับนะ ไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ ห้าพัน ตายนะครับตายตัวนะผมต้องคิดเพิ่มอีกนะครับถ้าเป็นสายใต้ก็น่าจะประมาณ แปดพัน ถึง หมื่น หมื่น หมื่นบาทนะครับผมถ้าเอาไปที่อยู่ต้องชัดเจนบัตรประชาชนต้องชัดเจนนะครับ อ่า ผมต้องมีการวิดีโอคอลดูก่อนนะครับผู้ซื้อด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นผมก็จะไปไม่มีตัวตนนะครับอ่าผมไม่ทราบว่าคนที่จะซื้อมีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับผมต้อง safe นะฮะ safe ทุกอย่างก่อนเดินทางนะครับผมนะฮะ ขอความเมตตานะครับผมท่านใดที่ยังไม่มีรถใช้นะครับสนใจก็โทรมากันแล้วกันครับคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บริการขับส่งทั่วประเทศครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กับจักรินรถมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม อ่าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมขอบคุณครับ อ่าย้ำนะครับอีกครั้งหนึ่งก็คือรถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอรัตนบุรีนะครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับผมนะฮะดูคลิปให้จบก่อนนะครับ รถอยู่ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อ่ามีบริการขับส่งฟรีทั่วประเทศครับในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ก็ฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ต้องมัดจำในในอ่า แม้แต่บาทเดียวนะครับผมนะฮะไม่ต้องมัดจำแม้แต่บาทเดียวนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับผมสวัสดีครับ